อย่ามาเว้าทอว่ายังคือเก่า ย้อนการกระทำของอายนั้นบ่คือเก่าจนหูสึกได้ อย่ามาตัวกันให้มันเมื่อยใจ เรื่องอายกับเขาคนเว้าคนซากันหลายสุขไว้ บ่ อยู่ก็ให้มันชัดเจนแน่แม่หัวใจสิได้เจ็บเธอเดียวไปบ่ได้เจ็บดู ที่น้องมาถามย้อนอยากสิฮู้จากปากจากใจ ว่าน้องเสีย ไปหรือยังใจเพมังไปทางเขาแล้วบ่ สิเอาจังใดต่อหรือว่าสิพอบอกกันดีๆก็ได้ คันน้องเสีย ไปอีหลี ก็สิได้หนี ไปไกลๆบ่อยากอยู่ให้เกะกะใจคนเขาสิหา กัน เป็นคนหักอายในบ่ คอยดี บ่ซอยบอกกันเอาบุญจักหน่อยแน่ติน้องผิดมองใด ขอแค่ให้ไอ้เว้าความจริงข้าง ใน เรื่องอายกับเขาทรงสิสนิทกันหลายเกินคำว่าโม ก็ให้มันชัดเจนแน่แม่หัวใจสิได้เจ็บเธอเดียวไปบ่ได้เจ็บดู ที่น้องมาถามย้อนอยากสิฮู้จากปากจากใจ ว่าน้องเสีย ไปหรือยังใจเพมังไปทางเขาแล้วบ่ สิเอาจังใดต่อหรือว่าสิขอบอกกันดีๆก็ได้ คันน้องเสีย ไปอีหลี ก็สิได้หนี ไปไกลไกลบ่อยากอยู่ให้เกะกะใจคนเขาสิห่างกัน ก็ให้มันชัดเจนแน่แม่หัวใจสิได้เจ็บแค่เดียวไปบ่ได้เจ็บดู ที่น้องมาถามย้อนอยากสิฮู้จากปากจากใจ ว่าน้องเสียอ้ายไปหรือยังใจเพมังไปทางเขาแล้วบ่ สิเอาจังไดต่อหรือว่าสิพอบอกกันดีๆก็ได้ คันน้องเสียอ้ายไปอีหลี ก็สิได้หนี ไปไกลไกลบ่อยากอยู่ให้เกะกะใจคนเขาสิหา กัน บ่อยากอยู่ให้เกะกะใจ คนเขาสิหา กัน ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักร้องประกวดท่านที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับ
เดี๋ยวรอก่อนนะครับผมก็ขออนุญาต จับเวลา2 นาทีครับ
ดอกไม้เรายังมีจำหน่ายนะครับ
ดอกไม้มีไหมนะครับผู้ที่
รางวัล
มาให้กำลังใจกับผู้เข้าประกวดท่านที่หนึ่งนะครับ ไม่ทราบว่านะครับตั้งแต่ ก่อนจะมาประกวดที่นี่นะครับเคยประกวดร้องเพลงที่ไหนบ้างครับ
โรงเรียนค่ะแต่ส่วนมากไม่ค่อยได้ประกวดค่ะเพราะว่าจะเป็นร้องโชว์มากกว่าประเภทร้องโชว์
อ๋อ ครับก็เขาอยู่โรงเรียนมาก่อนเรียนที่โรงเรียน
โรงเรียนพังเคนพิทยาค่ะ
โอ้โหพังเคนมาอีกแล้วนะครับ <laughs> ถือว่าเป็นโรงเรียนที่มีศักยภาพอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับก็เรายังให้เวลาอยู่นะครับ มีไหม นะครับดอกไม้มีไหมทำไม
คนที่สองเตรียมเลยนะครับ
ก็ คนที่สองเตรียมไหมครับคนที่สองนะ
นางสาวปณิสาลุนบุญดาครับเชิญครับ
เชิญนะครับมา ลำดับคิวเพียงด้านหลังนะครับมาติดต่อกับทางสาวด้านหลังนะครับ ตอนนี้เรียนอยู่ ชั้นไหนกันหนู
อยู่มัธยมศึกษาปีที่ 4ค่ะ
ปีที่ 4 แล้วนะครับโรงเรียน พังเคนพิทยานะครับก็ถือว่า ได้รับการส่งเสริมเป็นอย่างดีนะครับก็เป็นนักร้องประจำ โปงลางของโรงเรียนด้วยนะครับ นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นระดับโรงเรียนนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาวันนี้ก็มีหลายๆโรงเรียนที่ส่งเข้าร่วมทำการประกวดด้วยนะครับก็จะถือว่าเป็นเวทีหนึ่งนะครับที่มีศักยภาพนะครับให้ทุกท่านได้แสดงออกนะครับก็ผ่านไปอีก30 วินาทีก็น่าจะหมดแล้วนะครับไม่มีเนาะนะครับไม่มีไม่เป็นไรขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้ประกวดท่านที่หนึ่งครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับนางสาวนิชาพาน
ขอบคุณค่ะ
นั่งรอก่อนนะครับผมแล้วก็นั่งรออยู่ตรง
พาหยาดนะครับ ครับเชิญคนที่สองครับ